ครับ อันนี้สงสัยว่าใช้งานยังไง อันนี้เป็นหัวต่อนะฮะ ถ้าเกิดว่าท่านไปใช้ทดสอบแรงดันโดยใช้แรงดันของเครื่องปั๊มลมนะฮะ ก็มันก็จะมีสายเหมือนกับที่เราใช้งาน เติมรถทั่วๆไปเนี่ย มันก็จะเป็น coupling ที่จะ เข้ากับตัวนี้ได้เลย นะฮะ เอาตัวนี้สายนี้เข้าได้เลย ตัวนี้เป็น coupling นะฮะ สวมได้เลย ถอดง่าย ประกอบง่าย เสร็จแล้วพอได้แรงดันเท่าที่ต้องการก็ปิดวาล์วตัวนี้ นะครับ ปิดวาล์วตรงนี้ แรงดันที่ ทดสอบ ตัวท่อตัวถังเนี่ยเราจะทดสอบทั่วไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 10-20 ปอนด์ ประมาณนี้นะฮะ ขึ้นอยู่กับโครงสร้างของถัง หรือว่าความแข็งแรง ความแน่นหนาของเหล็กอะไรพวกนี้นะฮะ ทดสอบกันทั่วๆไปก็ประมาณ 10-20 ปอนด์ ระยะเวลาการทดสอบทั่วๆไปคนทำถังเนี่ยเขาจะทิ้งไว้เป็นคืน แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยาก เร่งระยะเวลาให้มันเร็วกว่านี้ น้อยกว่านี้ ก็ อัดอากาศเข้าไปให้มันเยอะกว่าเดิม แต่ว่าเยอะมากน้อยแค่ไหนก็ดูความแข็งแรงของเหล็กของขนาดที่เราประกอบถังนะฮะ มาดูว่าถังเนี่ยเวลาอัดอากาศเข้าไปมันบุบมันเบี้ยวไหม ถ้าไม่บุบไม่เบี้ยวก็เอาเข้าไป อาจจะอยู่ที่สัก 30 ปอนด์แล้วก็ทิ้งไว้ระยะเวลาให้มันเร็วขึ้น 2 ก็คือการทดสอบท่อ ตัวลายท่อน้ำมันหรือว่าท่อก๊าซท่อเคมีอะไรพวกนี้อาจจะทดสอบที่ประมาณ 30-40 ปอนด์นะฮะ หรือถ้าเกิดว่าอยากให้มันมาก 50 ปอนด์ 60 ปอนด์ก็เต็มที่ แต่ว่าระยะเวลาก็จะลดลง เพราะว่า แรงดันจะสูง เวลาท่าน เปิดอากาศออกนี่มันจะเสียงดังแรงน่ากลัวมาก ตอนนี้เกจของตัว วัดที่เราต้องการใช้ เราใช้อยู่ที่ระดับ 60 ปอนด์ 60 ปอนด์เนี่ยจะมีแถบสีน้ำเงิน จะเห็นว่ามันจะเป็นแถบที่เป็นการทำงานปกติของระดับความสามารถของ เกจวัด pressure ตัวนี้ทำงานได้ พอหลังจากนั้นเนี่ยจะเป็นสีเหลืองนะฮะ จะสังเกตเห็นว่าเป็นสีเหลืองแล้ว พอเป็นสีเหลืองไปถึง 100 ปอนด์เนี่ย ก็เท่ากับว่าตัวเนี้ยเขาเผื่อการทำงาน ระดับความสามารถในการที่จะ ทำงานได้ปกติเนี่ยถึง 100 ปอนด์ พอเกิน 100 ปอนด์ไปแล้วถามว่าทำงานได้ไหม ก็ทำได้ฮะ แต่ว่ามันเป็นระดับเกินกำลังแล้ว มันจะเริ่มเข้าขีดแดงแล้ว พอเข้าขีดแดงแล้วเนี่ยมันก็อาจจะเกิดการเสียหาย หรือบุบสลายพังได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ความต้องการที่เราใช้เนี่ย50 ปอนด์เราเผื่อไว้ถึง 100 ปอนด์ ทั่วๆไปช่างเมื่อก่อนนี้เราเผื่อไว้แค่ 1 เท่าตัว แต่ตอนนี้เห็นผู้ผลิตเขาบอกว่าให้เผื่อไว้ 3 เท่า เราก็เลยต้องเลือกตัวที่มันมีกำลัง ปอนด์เนี่ยขึ้นมาเป็นระดับ 150 160 นะฮะ แต่ว่าเราใช้แค่ประมาณนี้เองขีดน้ำเงินเนี่ยนะฮะ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็ติดต่อมาแจ้งมานะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ